คือถ้าถามผมว่ามันจะไปไหนเนี่ย มันไปได้ทั้งนั้นนะฮะ 200,000 250,000 500,000 600,000 700,000 ผมว่ามันไปได้ทั้งนั้น แล้วผมเชื่อว่ามันจะไปด้วย โหเราย้อนกลับไปกันแค่ปีเดียวนะฮะ มกราปีที่แล้ว Bitcoin แค่ 3-4 หมื่นเอง วันนี้มัน 3x แล้วนะฮะ กับสินทรัพย์ที่ใหญ่ขนาดนี้วิ่ง 3x ในปี 2 ปีอะนึกดูแล้วกันว่ามันวิ่งขึ้นมารุนแรงขนาดนี้ฮะ ถ้ามันจะขึ้นอีกสัก 3x เนี่ยเป็นไปได้ไหม เส้นทางของมันวันนี้มันเส้นทางมันค่อนข้างกลีบกุหลาบพอสมควร
แต่กลีบกุหลาบนี้มีหนามไหมคะอาจารย์มีอะไรที่เราควรจะต้องระวังไหมคะ
ของที่มันขึ้น 3x ใน 2 ปีครับ ถ้าผมบอกว่ามันจะลงสัก
Follow the money.
พอณวันนี้มันทำ all time high เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์เองมองว่ามันจะไปต่อได้มากกว่านี้ไหมคะว่าหลายคนก็คาดหวังเพราะว่าก่อนหน้านี้มีหลายๆต้องบอกว่าหลายๆที่ที่เขาก็วิเคราะห์มาเหมือนกันว่าโอ้ Bitcoin อาจจะไปได้ถึง 200,000 250,000 อาจารย์มองยังไงคะ
มันก็คงไปได้อะหมายถึงว่า คือถ้าถามผมว่ามันจะไปไหนเนี่ย มันไปได้ทั้งนั้นนะฮะ 200,000 250,000 500,000 600,000 700,000 ผมว่ามันไปได้ทั้งนั้น แล้วผมเชื่อว่ามันจะไปด้วย เพียงแต่ว่าเส้นทางของมันวันนี้มันเส้นทางมันค่อนข้างกลีบกุหลาบพอสมควร เพราะว่าอะไร โหเราย้อนกลับไปกันแค่ปีเดียวนะฮะ มกราปีที่แล้ว Bitcoin แค่ 3-4 หมื่นเอง วันนี้มัน 3x แล้วนะฮะ กับสินทรัพย์ที่ใหญ่ขนาดนี้วิ่ง 3x ในปี 2 ปีอะ นึกดูแล้วกันว่ามันวิ่งขึ้นมารุนแรงขนาดนี้ฮะ ถามว่าถ้ามันจะขึ้นอีกสัก 3x เนี่ยเป็นไปได้ไหมผมว่ามันก็เป็นไปได้แหละ เพียงแต่ว่า แล้วความเสี่ยงมันคืออะไร ผมเจอวันนั้นผมคุยกับคุณพิชัย เอา <laughs> มาโพสต์คนก็โอ้โหแซวคุณพิชัยกันเต็มเลยผมก็สงสารแกผมไม่ได้ตั้งใจให้เอาให้คนมาแซวคือผมคุยกับแกมีคำพูดหนึ่งนะที่จริงๆผมชอบคำพูดแกนะ แกบอกว่าเฮ้ยช่วงไหนที่มันดีอ่ะ มันควรจะเป็นช่วงที่เรา กลัวไม่ใช่เหรอระวังไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ช่วงที่มันแย่ เพราะฉะนั้นคำถามคือถ้าถามผมว่าไป 150,000 200,000 ถามว่าเป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้คำตอบคือเราต้องรอให้มัน 150,000 หรือ 200,000 หรือเปล่า เวลาลงทุนนะครับผมว่าเรามี3หลักใหญ่ๆหนึ่งเลยเนี่ย เราต้องมี conviction conviction คือ เราเชื่ออะไร เราเชื่อ Bitcoin อะเราเชื่อ Bitcoin เพราะอะไร บางคนเชื่อ Bitcoin เพราะว่าเป็น store value เป็น Bitcoiner นี่คือ digital gold คือ gold ใหม่ในโลกนี้ บางคนเชื่อ Bitcoin เพราะเรื่องนี้ บางคนอย่างผมเนี่ย ผมเชื่อ Bitcoin เพราะ institution adoption การยอมรับของ institution การยอมรับของสถาบัน บางคนเชื่อ Bitcoin เพราะเรื่องอื่น แต่อย่างน้อยเราต้องมี conviction conviction มันจะช่วยอะไรเราฮะ ถ้าผมเชื่อว่ามันคือการยอมรับของสถาบันตราบใดที่ผมยังเห็นการยอมรับมากขึ้น ยังเห็นการซื้อของ public company บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ยังเห็นธนาคารเข้ามา ยังเห็นผู้เล่นใหม่ๆเข้ามา เฮ้ย conviction เรามันยังไปได้อยู่ ไม่ได้สนใจราคา แต่มุมมองของเรามันยังไปได้อยู่ อันที่สองคือ diversification ฮะ หรือการกระจายความเสี่ยง ถ้า Bitcoin ไม่ Bitcoin อย่างเดียวได้ไหม หุ้นอเมริกาได้ไหม อย่างอื่นได้ไหม คือไม่จำเป็นจะต้องอย่างเดียว และอันที่สามสำคัญที่สุดเลยครับ การป้องกันความเสี่ยง ถ้าวันนี้ Bitcoin ลง ถ้าพรุ่งนี้ Bitcoin ลง 80% ทำยังไง ถือไหวไหม ใครที่บอกว่าขายบ้านขายรถลง Bitcoin เนี่ย ผมถามจริงว่าถ้ามันลง 80% น่ะ ข้อหนึ่งที่คุณพูดว่า conviction น่ะ ที่คุณเชื่อมันน่ะ คุณถือไหวหรือเปล่า ถ้าคุณถือไม่ไหว คุณขายออก สุดท้ายมันกลับขึ้นมา ผมเชื่อว่ามีคนที่ขาดทุน Bitcoin เพราะแบบนี้เยอะมาก วันนี้ Bitcoin all time high แล้ว จริงๆ มันไม่ควรมีคนขาดทุนจาก Bitcoin ถูกไหมฮะ แต่ว่าความเป็นจริงมีไหมฮะ เพียบ เพราะอะไร เพราะหนึ่งคือมันถือเยอะเกินไป มันขาดการบริหารความเสี่ยงที่ดี จน conviction เขาอะหรือเขาอาจจะไม่มี conviction ตั้งแต่ต้นเลยด้วยซ้ำก็คือซื้อตามเพื่อน ซื้อตามคนบอก ดูเป้าราคา เดี๋ยวอาจารย์เอ็มว่า150,000เดี๋ยวอาจารย์เอ็มว่า200,000คือผมว่าเราไม่เริ่มจาก 200,000ฮะ เราเริ่มจาก conviction ก่อน conviction คือสถาบันยังเข้ามา สถาบันการเงินยังเข้ามา นักลงทุนปกติยังเข้ามา บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ยังเข้ามา ถ้า conviction ยังมีอยู่ เราถือ conviction หายไป เรากลับมาคิดใหม่ ว่าเอาไงต่อ แต่แน่นอนถ้ากลับมาตอบคำถามผมว่า 200,000 เป็นไปได้ครับ ปีนี้ก็มีโอกาสเห็นได้ครับ ไม่ได้เซอร์ไพรส์ว่ามันจะไปที่ 200,000 ครับ
ค่ะอาจารย์ในทางกลับกันค่ะณตอนนี้ Bitcoin ดูจะโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่กลีบกุหลาบนี้มีหนามไหมคะอาจารย์มีอะไรที่เราควรจะต้องระวังไหมคะ
ของที่มันขึ้น 3x ใน 2 ปีครับ ถ้าผมบอกว่ามันจะลงสัก 80% มันจะแปลกไหมอะคือ <laughs> นึกออกไหมฮะคือของมันขึ้น 3x อะใน 2 ปีอะถ้ามันจะลงมันก็คงไม่แปลกอะเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีหนามไหมมันมีแล้วหนามมันเยอะด้วยแล้วหนามมันมีพิษด้วยในมุมผมอะคือมันอันตรายผมอยู่กับคริปโตผมไม่เคยบอกใครว่าคริปโตไม่อันตรายคริปโตโคตรอันตรายแล้ว Bitcoin ในการขึ้นครั้งนี้ก็ยิ่งโคตรอันตรายอ่ะไม่ต้องอะไรดู MicroStrategy วันนี้ไม่ใช่แค่ MicroStrategy นะฮะ วันนี้มี MicroStrategy มี Meta Planet มี HK เอเชียที่ฮ่องกง มี Nakamoto เปิดมาใหม่ โห สารพัดบริษัทเลยฮะ ที่ทำอะไรครับ ยืมเงินประชาชน ผมยืมเงินคุณโฟน 1 ล้านบาท ถ้า Bitcoin ลง เดี๋ยวผมคืนให้ล้านหนึ่งบวกดอกเบี้ย ถ้า Bitcoin ขึ้น แล้วหุ้นบริษัทผมขึ้น คุณโฟนเอาเงินมาแลกเป็นหุ้นผมแทน ที่ราคาที่ถูกกว่า แล้วเอาไปขายหุ้นได้ สำหรับคุณโฟนดีไหมฮะ มีแต่ได้ไม่มีเสีย ถูกไหมฮะ แต่คำถามผมคือ เนี่ยมันคือโมเดลแบบนี้ฮะ ไปยืมเงินคนอื่น เอามาซื้อ Bitcoin แล้วบอกว่า โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิด Bitcoin มันลงเดี๋ยวคืนให้ แต่ถ้าเกิด Bitcoin มันขึ้น ก็เดี๋ยวเอามาแลกเป็นหุ้นแล้วก็ไปขายต่อ ดูดีหมดเลยฮะ คำถามผมคือ แล้วถ้า Bitcoin มันลงเงินที่ไหนคืน มันไม่มีเงินคืนฮะ บริษัทอย่าง MicroStrategy เนี่ย operate มาแล้วเนี่ย ขาดทุนทุกปี ไม่กำไร ทำธุรกิจไม่เคยไม่กำไรเลย ทุกวันนี้ที่กำไรอยู่ทุกวันคือถือ Bitcoin แล้วก็ยืมเงินคนมาซื้อเพิ่ม ยืมเงินนี่ก็เพิ่งซื้อไป ยืมเงินคนมาซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม มันไม่มีปัญหาตราบใดที่ Bitcoin ไม่ลง แต่ถ้า Bitcoin ลงเมื่อไหร่ คำถามคือจะคืนเงินยังไง แล้วพอคืนไม่ได้ฮะ มันจะต้องถูกบังคับขาย พอ MicroStrategy ขายข้างบน มันก็จะเกิด Network Effect แล้วก็ขายยิ่งขายยิ่งพัง ยิ่งขายยิ่งพัง ตอนจบเนี่ยฮะ ผมว่าตอนจบของเรื่องนี้ผมมองให้2 scenario แล้วกัน scenario แรกคือก็ยังไปกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะ Bitcoin ยังมี adoption สูง เงินยังไปยัง flow ยังยิงกันขึ้นไปได้ แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งอะฮะ แล้วมันจบ มันจะจบแบบไหลลงมา แล้วรอบนี้คนที่จะเจ็บตัว เอาจริงๆคนที่จะเจ็บตัว ไม่ใช่คนที่ถือ Bitcoin นะฮะ คนที่ถือ Bitcoin มันเจ็บตัวอยู่แล้ว เรารับได้ แต่คนที่จะเจ็บตัวมากที่สุดจริงๆคือใครรู้ไหมฮะ คือคนที่เอาเงินมาให้ยืม แล้วคิดว่าจะได้คืนเต็ม แต่สุดท้ายถ้า Bitcoin ลงเหลือสัก 40,000 ผมว่า MicroStrategy เละ ไม่มีเงินไปคืน เพราะฉะนั้นใครที่เอาเงินมาให้ MicroStrategy ยืมบ้าง ก็ลองไปเช็คดูบริษัทประกัน บริษัทหลายๆ บริษัทเอาเงินมาให้ MicroStrategy ยืม มันก็คืออาจจะเกิด Network Effect ยาวไหลออกไป เมื่อก่อนผมเชื่อว่ากลต.สหรัฐไม่ยอมแน่นอน เขาจะต้องเข้ามาดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเกิดอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น เขาจะมาห้ามมาปิด วันนี้กลต.ก็โอเค ก็ เอาเลยเต็มที่ <laughs> เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องไม่ดี แต่ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้ว เราจะระวังอะไร เราต้องดูอะไร อย่างนี้มากกว่า ผมบอกว่าให้ระวังก็คือว่าให้ดูว่าบริษัทแบบ MicroStrategy อ่ะมันยังเกิดขึ้นอยู่อีกไหม ถ้ามันยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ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 ผมมองว่ามันไม่แย่นะ bubble ไม่ใช่สิ่งที่แย่ คนจะรวยเนี่ยรวยที่ bubble ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดถือหุ้นถือพันธบัตร 3-4% เมื่อไหร่จะรวยฮะ คนมันรวยเนี่ยอัลฟาจริงๆเนี่ยมันรวยที่ bubble มันรวยที่อยู่ดีคนแบบเหมือนกันใส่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 กันขึ้นมา แต่เราต้องมองให้ออกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาเริ่ม raise เงินออกมาซื้อ Bitcoin ไม่ได้ เริ่มไม่มีบริษัทที่ทำแบบ MicroStrategy แล้ว วันนั้นอ่ะผมว่ามันคือท่อนสุดท้ายของ bubble แหละ วันนั้นอ่ะผมว่าเราไม่ต้องรอถึงวันนั้นอ่ะแต่ว่าพอมันเริ่มเห็นมันจะต้องระวังแล้วฮะมันไม่มีอะไรที่ขึ้นตลอดกาล เหมือนที่มันจะมีคนชอบพูดไม่รู้ใครพูดวอร์เรนมั้งฮะบอกว่าอะไรนะเราไม่รู้หรอกมันขึ้นไปยังไง <laughs> หมายถึงว่าเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นแต่เราไม่รู้หรอกมันขึ้นไปยังไงตอบไม่ถูกเหมือนกัน แต่เรารู้ ว่าวันหนึ่งอะ ถ้าสิ่งที่ bubble พวกนี้มันแตกเนี่ย มันลงมาแน่ แต่อย่างที่ผมบอกไม่ได้แปลว่าไม่ซื้อ เพราะสุดท้ายเราเข้าคริปโตเราหวังรวยเร็วอยู่แล้ว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้หวังไม่ได้จะไม่ซื้อแต่แค่ว่าเข้ายังไงข้อ1 conviction คืออะไรทางเข้าทางออกคืออะไร2 diversify ดีๆอย่าไปเข้าอันใดอันหนึ่ง3กำหนดความเสี่ยงดีๆไม่ใช่มี100เอาลง100แล้วเผลอๆขายบ้านขายรถยืมเพื่อนมาลงอีก ซื้อออปชันได้ไหมซื้อประกันได้ไหมปิดความเสี่ยง Bitcoin ได้ไหมหรือถ้าซื้อไม่เป็นทำไม่เป็น ศึกษาไหมถ้าไม่อยากศึกษาก็ไม่ต้องใส่เยอะ ผมว่ามันแค่นี้เองฮะชีวิตมันแค่นี้ ถ้ามัวแต่ FOMO มัวแต่ไปเรื่อยๆสุดท้ายเชื่อผม ชีวิตการลงทุนมันไม่ง่ายครับโหถ้ามันง่ายเรารวยกันหมดแล้วครับ
จริงค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากฝั่งของ Bitcoin ขอฝั่งของ Altcoin บ้างค่ะอาจารย์มีมุมมองต่อ Altcoin ในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
เอาคอยก็เรียกได้ว่าเละเทะ <laughs> ในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเรียกได้ว่าเละเทะอยู่ถึงแม้จะ recover ขึ้นมาอย่าง Ethereum เนี่ยก็ยังเรียกได้ว่า ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะจากพันกว่าๆตอนนี้ 2,000 2,600 2,700 ละ 2,700 ขึ้นเหนือ 2,700 ละคือก็ถือว่าขึ้นมาเยอะแต่ถามว่าถ้าเทียบกับยอดก็ยังถือว่าเละ พอสมควรเลย ถามว่าผมมอง altcoin ยังไงวันนี้ผมว่า altcoin มันจะต้องเหมือนกันเลยครับคือต้องมี conviction เรามอง altcoin เราเล่นอะไรบางคนบอกเล่นเหรียญมีมพอเขามองตลาดเหรียญมีมเขามอง conviction บอกว่าเหรียญมีมวันนี้จบแล้ว top ไปละ top ไปตั้งแต่ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ออกเหรียญละคืออันนั้นคือ top คือ peak ที่สุดแล้วมันคงหาใครที่ peak กว่าโดนัลด์ทรัมป์มาออกเหรียญมีมไม่ได้แล้วฮะ <laughs> นึกออกไหมคือมันต้องหา ไม่รู้จะเอาใครมาออกที่มันจะ peak กว่าโดนัลด์ทรัมป์แล้วจบแล้วคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกออก meme coin มัน top ไปแล้วเพราะฉะนั้นพอมามอง altcoin มันมีหลาย sector มากฮะอย่างผมเนี่ยผมจะชอบ altcoin ที่มันผูกกับ conviction ที่ผมพูดให้คุณโฟนฟังในตอนแรก คืออะไร สถาบันทางการเงิน กำลังเข้ามาในโลกคริปโต เพื่ออะไรครับ เพื่อมายึด โลกการเงิน มายึด infra แบบใหม่ มายึดครอง infra ใหม่ เพื่ออะไรฮะ เพื่อ เขาเรียกอะไรกินรวบ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินออกไปทั่วโลก ทำยังไงให้บริษัทตัวเองแทนที่บริษัทโบรกเกอร์ทั้งโลกได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านโบรกเกอร์ทั่วโลกอีกแล้ว พอผมบอกว่าผมเชื่อเนี่ยนี่คือ conviction ของผม ผมมองอะไรต่อครับ ผมก็จะไปมอง altcoin ต่อ Bitcoin นี่มันจบอยู่แล้ว Bitcoin มันมีอยู่มันอยู่แล้ว institutional adoption altcoin ผมจะไปมองต่อว่า แล้วถ้า conviction ผมเป็นแบบเนี้ย altcoin ตัวไหนจะได้ประโยชน์ จึงทำให้ผมลงไปที่ Ethereum อย่างที่ผมบอก คือถ้าเกิดจะ tokenize หุ้นเนี่ย มันคงไม่ tokenize ที่ BNB Smart Chain มันคงไม่ tokenize ที่ Solana มันก็ไม่แน่แล้ววันเนี้ย Solana ก็ไม่ชัวร์แต่ว่าคิดว่าคงไม่ มันคงไม่ไป tokenize ที่ Tron เพราะฉะนั้นมันคงไป tokenize ที่ Ethereum แม้กระทั่ง G token เราฮะเรายังพูดเลยเรื่องเป็น Ethereum Mainnet ตัว Ethereum Main Chain เลย เพราะฉะนั้นพอ Ethereum มันได้ประโยชน์ ผมบอกอย่างนี้นะว่ามันเกิดขึ้นมันยังไม่เกิด แต่แน่นอนเราซื้ออนาคตเราไม่ได้ซื้อปัจจุบัน ผมเชื่อว่ามันจะเกิด Ethereum มันจะมา 2 ถ้ามันมีหุ้นออกบน on chain บน Ethereum แล้ว ใครจะได้ประโยชน์ต่อฮะ มันมีหุ้นมันต้องซื้อต้องขายกันถูกไหมฮะ แพลตฟอร์มประเภทที่มันเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนโทเค็น จะได้ประโยชน์ อะไรอีกฮะ เรามี Ethereum โทษครับ เรามีหุ้น Tesla ที่เป็นโทเค็นผมสามารถเอาหุ้น Tesla ที่เป็นโทเค็นไปฝาก บนแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มได้ แล้วคุณโฟนเนี่ยสามารถยืม โทเค็น Tesla ผมเนี่ยเอาไป short sell ใน market ได้ เพราะมีหุ้นมันต้องมีตลาด short sell ถูกไหมฮะ หรือว่าคุณโฟนมีหุ้น Tesla อยู่เยอะมากเลย อาจจะเอาหุ้น Tesla เนี่ยมาวางเป็นหลักค้ำประกัน แล้วก็ยืมเงินออกไปใช้ ได้เลยบนบล็อกเชน ซึ่งพวกนี้เรามีมานานแล้ว พวก Compound Aave ใช่ไหมฮะ นี่คืออีก narrative หนึ่ง ซึ่งบอกว่า เฮ้ย ถ้าผมมองใคร ผมมองแพลตฟอร์ม swap อย่าง Uniswap Basic เลย back to basic Uniswap เพราะว่าอะไร เพราะ institution ไม่ใช้แพลตฟอร์ม 3 เดือนฮะ อายุ 3 เดือน institution ใช้แพลตฟอร์มที่มันอยู่มานาน 2 lending platform เอาหุ้นไป lend เพื่อให้คนอื่นยืมไป short หรือเอาหุ้นมาค้ำเพื่อยืมเงินไปใช้ มันมีแน่ ๆ จาก tokenization chain มาแน่ ๆ อีกอันนึงคือตอนนี้มี ETF ที่เป็น Ethereum แน่นอนวันนี้เนื่องจากไอตัว ETF แต่มันออกในสมัยก่อนสมัย Gary Gensler เขาไม่ยอมให้เอา วันนี้คุณโฟนซื้อ ETF ที่เป็น Ethereum สิ่งที่เกิดขึ้นคือ BlackRock เนี่ยก็คือถือ Ethereum ไว้ให้เรา แต่ BlackRock ไม่สามารถเอา Ethereum ไป stake ได้ การ stake ของ Ethereum เนี่ยมันเกิดดอกอยู่ 3-4% แปลว่าอะไรฮะ ถ้าเราเป็น BlackRock เนี่ยวันนี้ เราอยากได้คนมาเทรดมากขึ้นเพื่อให้ได้ค่าธรรมเนียมมากขึ้นใช่ไหมฮะ เพราะ BlackRock ก็ต้องทำไงฮะ ไปคุยกับ regulator ไปคุยกับประธานาธิบดี ไปคุยกับคนที่มีอำนาจว่าเฮ้ย Ethereum ถืออยู่อ่ะ คนมาซื้อ ETF อ่ะผมถือ Ethereum อยู่ให้ผมถือไว้ทำไมเฉยๆอ่ะทำไมไม่ให้ผม staking เพราะอะไร เพราะ BlackRock มี incentive ที่อยากให้เกิดการ staking เพราะถ้าเกิดมันเกิดการ staking ได้แทนที่คุณโฟนถือ ETF เฉยๆที่เป็น Ethereum คุณโฟนถือไว้เฉยๆเนี่ยจากการเก็งกำไรเนี่ยแล้วได้บวกอีก 3-4% on top โคตรเซ็กซี่ เซ็กซี่เกิดอะไรขึ้นครับ BlackRock ได้ขายได้มากขึ้น ค่าธรรมเนียมการเทรดมากขึ้น เงินไหลเข้ามากขึ้น ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ยังไงเขาผลักดันอยู่แล้วรายใหญ่ผลักดันมันเกิดแน่ๆ แค่ when ทีนี้ถามว่าผมพูดทำไม ถ้ามันเกิดการ staking ได้ สิ่งที่ผมมองต่อคืออะไรครับ ใครคือ staking platform เพราะอย่าลืมว่าเงินบน ETF จาก BlackRock ทั้งหมดมันจะวิ่งเข้าไปที่ staking platform อ่ะแพลตฟอร์มที่ผมจับตามองก็เช่น Eigen หรือแม้กระทั่ง EtherFi ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม staking บน Ethereum Network คือผมอยากให้เรามองเป็นเหตุเป็นผลมองเป็น conviction นะฮะ ไม่ได้มองแบบ เฮ้ยฟังกัน ซึ่งแน่นอน way ในการมองผมก็จะเป็นอีก way หนึ่งที่ผมชื่นชอบในมุมของผม แต่ก็จะมีคนอื่นมองใน way อื่น แต่แน่นอนเห็นไหมฮะ institution ไหลเข้ามา ไปที่ chain ไปที่ swap ไปที่ lending ไปที่ restaking ไปที่ staking เราก็จะเห็น narrative แล้วว่าเราก็จะอยู่ในมุมนี้แล้วรอว่าสิ่งเหล่านั้นที่เราพูดเนี่ยมันเกิดไหม ซึ่งมันควรจะเกิด แล้วก็กลับมาตรวจสอบ conviction ของเราผมว่าลงทุนมันประมาณนี้ฮะ ก็คือมันถึงเรียกว่าลงทุนเนาะมันไม่ได้เรียกว่าพนัน <laughs> แล้วถ้าเกิดเราใส่ไว้เฉยๆแล้วรอเนี่ยอันนี้พนันละครับ
Follow the money.